พร้อมเรียนครับผม จุฬาสองเมตรครับผม พร้อมเรียนเลยครับผมนี่ เป็นตะขืนบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิไปลุ้นกันว่าขึ้นบ่ครับ แต่นู่นเปิ้น น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้าง เอ้ยน้ำยาซักผ้าครับพี่น้อง เดี๋ยวลองมาก่อน ลมมาแล้วพี่น้อง โอ้โห มันแมนเข้าครับบอกพี่น้องมันขึ้นลงมากสิ เดี๋ยวแกะเข้าอีกหน่อยนะครับ โอเคครับ แกะเข้าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นจะขึ้นบอยแบบที่นี่ลองบังครับผม นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวพูมาเบิ่งก่อน ต้องลุ้นกันว่านี่ขึ้นบ่